จูราสสิคการ์ดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหล่าไดโนเสาร์มาอยู่ในจักรวาลขายหัวเราะ
วู้วันนี้ได้โมซาซอรัสเหรอเนี่ย ของโปรดเมียเราเลย ฮิฮิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันนางกากีของข้า เอาคืนมา
เอ๊ะ เอ้าบรูวันนี้มีของโปรดมาฝาก
ฮึมกรามค้างอีกแล้วล่ะสิ บอกกี่ครั้งแล้วค่อยๆอ้าปาก เออ แล้วแปรงฟันบ่อยๆนะ ฟันเริ่มผุแล้วเนี่ย
แฮ่เจอโจทย์เก่า อย่างนี้ต้อง ลุย สู้กันแทบตาย ทำไมมันไม่มีแผลสักแผลเลย
อืม
อ่าอย่างนี้นี่เอง ของสำนักไหนเนี่ย แฮ่ แฮ่
ทางไปสารขันแลนด์แดนศิวิไล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ขายหัวเราะด้วยนะครับ ติดต่อโฆษณาที่ gag service at b l u group dot com.